สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาเนี่ยฤดูฝนปี 66 นี้ก็จะเป็นฤดูฝนครั้งที่ 5 ของผม แนวทางการทำผักสลัดของผมก็คือผมไม่เคยมีการวัดค่าน้ำวัดค่าปุ๋ยวัดค่าอะไรผมไม่วัดครับ ผมปลูกแบบนี้แล้วลูกสวนผมก็ปลูกแบบนี้กันครับ ไม่ต้องวัดค่าน้ำค่าปุ๋ยอะไรเลย เติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลผลิตมาดูครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า เวลาเราจะปลูกผักเนี่ยเราควรพักน้ำหรือเปล่า เพราะผมไม่วัดค่าน้ำเนาะ อันนี้ผมก็จะพูดในถึงเรื่องของน้ำประปา น้ำธรรมชาติ น้ำบาดาล เพราะเราปลูกกันแค่3น้ำ ผมอยู่อีสานไม่มีน้ำกร่อยครับ ผมอยู่บุรีรัมย์ขออนุญาตสลับกล้องครับ ผมก็เจอพายุซัดอีกหนึ่งรอบครับ เรียบร้อย เสาหัก นี่ ยังไม่มีเวลาซ่อม ไม่เป็นไรผักผมอยู่ได้ แต่ตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องมาซ่อมเลยนะครับหลังคาโบเลยไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสเรื่องแค่นี้ มาดูครับ น้ำที่ผมใช้ ตอนนี้ถือว่าใสอยู่ครับ น้ำธรรมชาติครับ ของผม ต้องพักไหมน้ำธรรมชาติพักก็ได้ไม่พักก็ได้ครับผมปลูกเลยคือจริงๆเนี่ยเหตุผลที่ผมพักน้ำตรงนี้เพราะว่าผมใช้ฟองน้ำปากเนาะ ผมใช้ถุงดำซ้ำ ในช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวผมใช้ซ้ำถ้าหน้าฝนผมไม่ใช้ซ้ำผมเกรงจะเป็นเชื้อรา ตรงนี้ผมใช้ซ้ำ จนขนาดที่ว่า ตายกันไปข้างอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูนะ เป็นไงฮะใช้ซ้ำจนผุ ขยับมาหน่อยจะได้ไม่รั่วผมใช้ขนาดนี้เลยนะ ใช้แบบนี้เลยไม่ใช่รังเดียวนี่ สาขาเขาเลยนี่พวกเขา ก็คือใช้ซ้ำ และผมก็คือจริงๆผมไม่ได้พักน้ำนะผมเก็บเอาไว้เพราะว่าผมจะได้รู้ว่าถ้ารังไหนรั่ว ก็ต้องเปลี่ยนถุงดำถ้ารังไหนไม่รั่วก็ไม่ต้องเปลี่ยนถุงดำทีนี้ในปุ๋ยของผมจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำบาดาลน้ำประปา เพราะว่าน้ำประปาเนี่ยอย่างบ้านผมนะผมไม่อิงใครนะ บ้านผมอยู่บ้านนอกเนาะ อารมณ์ที่เขาจะเติมคลอรีน เขาก็เติมเหมือนเอารถ10 ล้อมาเทใส่เยอะมากอารมณ์ที่เขาไม่อยากเติมก็ไม่เติมครับก็ไม่รู้สินะอะไรประมาณนี้ก็ไม่เติมดังนั้นเนี่ย บางทีก็จะมีฝ้าเยอะหรือน้อยในช่วงนั้นเพราะว่าคลอรีนมากหรือน้อยอันนี้ในส่วนของผมนะผมก็อธิบายให้ฟังเพื่อนๆก็ไปปรับใช้เอา พักน้ำได้ไหมพักน้ำก็จะดีครับแต่ผมเหมือนเดิมครับผมไม่พักหรอก ผมเติมเสร็จ ผมก็ปลูก แต่ว่าเวลาใส่ปุ๋ยไปเนี่ยเขาจะมีฝ้า ทำยังไง ตักฝ้าออกแค่นั้นครับเพราะผมไม่วัดค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าอะไรต่างๆผมไม่วัดอยู่แล้ว ก็แค่นั้นเองครับมีฝ้าตักฝ้าออกพักน้ำได้ไหมได้ถ้าพักก็ดีแต่ผมไม่พัก แค่นั้นครับถ้าพักได้ก็ดีนะครับแต่ผมไม่พักผมจะพูดย้ำหน่อยนึงเผื่อเพื่อนๆว่าจริงหรือเปล่าผมไม่พักหรอกครับอย่างตรงนี้เนี่ยเหตุผลที่ต้องพักไว้เพราะว่าผมต้องการดูว่า รังไหนเนี่ย ถุงดำรั่วผมก็จะเปลี่ยน แค่นั้นเองแค่นั้นเลย แต่ว่าปลูกเลยได้ไหมปลูกได้ครับ ในส่วนตรงนี้ง่ายๆ ปรับใช้เอาครับ เติมน้ำแล้วปลูกได้เลยไหมต้องพักน้ำหรือเปล่า ในส่วนของผมไม่วัดค่าน้ำไม่อะไรทั้งสิ้น ปลูกเลยครับ ตรงนี้เป็นน้ำปุ๋ยเก่าที่เหลือ แค่นี้ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ